ตัวจักรยานไฟฟ้าเนี่ยเราก็เห็นแล้วที่ตัวเลขการซื้อในในกลุ่มยุโรปเนี่ยกลุ่มอเมริกาเนี่ยสูงมากนะพอเราบอกว่า make in Thailand ลูกค้าจะรู้สึกว่าโอ้ค่อนข้างพรีเมียมเราส่งออกในต่างประเทศเกือบสิบกว่าตู้คอนเทนเนอร์แล้ว
เวลาเราไปออกอีเวนต์เนี่ยของเราอะเตะตามาก คนก็จะมองว่าไอ้นี่มันคืออะไร มันเฮ้ยมันเจ๋งดี มันเท่ดี อยากจะเอาไปลงโซเชียล มีความ cool เป็นของตกแต่งในบ้านยังได้เลย
ย้อนกลับไปเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะครับเราก็เห็นเอ๊ะมันมีเทรนด์ของจักรยานไฟฟ้านะครับที่ค่อนข้างมาแรงอยู่แล้วในในแถบทวีปยุโรปนะครับหรือที่อเมริกาคือเรามองตลาดต่างประเทศเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครทำแบรนด์จริงจังปัญหาแรกเลยเนื่องจากจักรยานนะครับมันเป็นการประกอบในหลายๆส่วนจะมีส่วนของมอเตอร์แบตเตอรี่ controller พวกนี้ครับแล้วช่วงนั้นเนื่องจาก high demand มากๆของ e-bike ทั่วโลกนะครับในช่วงโควิดเนี่ยการที่จะได้สินค้าหรือว่า part ต่างๆตามที่เราดีไซน์ไว้ค่อนข้างจะล่าช้าช่วงนั้นก็จะมีการ delay ส่งให้ลูกค้า ยากนะครับแต่ว่ามีความเป็นไปได้เราต้องหา partner ที่เขามี vision ตรงกับเราในต่างประเทศเขาเข้าใจอยู่แล้วว่า e-bike คืออะไรแต่ในเมืองไทยเนี่ยต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงว่าเอ๊ะมันคือมันคืออะไรทำไมราคาถึงสูงกว่าจักรยานทั่วไปใช้เวลาในการทำคอนเทนต์ในการทำแคมเปญเนี่ยระยะหนึ่งเหมือนกันเพื่อที่จะสื่อสารให้ผู้บริโภคในเมืองไทยเนี่ยในประเทศเนี่ยเข้าใจ
อันดับแรกเลยเราก็โฟกัสไปที่ช่องทางออนไลน์ เราต้องพยายามใช้ภาพแล้วก็ให้คนช่วย reshare หรือว่าอะไรพวกเนี้ยการบอกต่อ คนพอเห็นภาพอย่างเดียวเขาก็จะมีคำถามหลายๆคำถามยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นจักรยานหรือว่าเป็นอะไร อันนี้คือคำถามที่เราได้จากจาก market พอรับรู้เรื่อง insight มาจากตลาดแล้วเนี่ยเราก็พยายามมาปรับ marketing เราก็จะเพิ่มอีเวนต์มากขึ้นนะครับ การสื่อว่าสินค้าของเรามีไลฟ์สไตล์ยังไง ใครใช้ของเราบ้าง เราตั้งใจที่ว่าคนที่ใช้ของเราครับจะเป็นภาพเหมือนว่าเป็น premium segment อยากจะเอาสินค้าของเราไปนอกเหนือจากแบบไปไปขับแล้ว อยากจะเอาไปลงโซเชียลถ่ายรูปสวยนะครับ มีความ cool มีความเป็นไลฟ์สไตล์ เป็นของตกแต่งในบ้านยังได้เลย เราพยายามสื่อสารเรื่องคุณภาพ เรื่องมาตรฐานที่เราเป็นมาตรฐานที่ส่งออกเพื่อให้เราต้องการทำการตลาดระยะยาวที่ประเทศไทย แต่อีกอันหนึ่งที่จะสร้างความตื่นเต้นให้กับลูกค้าใช้การ collab แบรนด์อื่นๆเนี่ยด้วยเหมือนกัน
เรามองเรื่องของ customization ลูกค้าปัจจุบันเนี่ยชอบอะไรที่เป็น unique อะไรที่เป็น ownership ของเขาคนเดียว Rydeculture นะครับแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ ride riding แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะมีพ้องเสียงคำว่า ride ออกมารุ่นแรกเนี่ยเราชื่อว่ารุ่นว่า Ride Guard รุ่นที่สองเราเพิ่งออกปีนี้ชื่อว่ารุ่น Ride มาก มันเรียบง่ายแต่มันร้ายกาจนะครับแล้วมันก็ร้ายมากเหมือนกันสเปคสินค้าที่เราเลือกมาแล้วว่าเป็นซัพพลายเออร์ที่ดีที่สุดในวงการของจักรยานไฟฟ้านะครับราคาในเมืองไทยรุ่นแรกชื่อว่ารุ่นร้ายกาจนะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในสีปกตินะครับในสีพิเศษที่เป็นสีขาวกับสีเขียวจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับรุ่นร้ายมากพิเศษอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาปกติ สี่หมื่นสองพัน บาทครับ
เรื่อง อี วี อะครับตอนนี้มันเป็นกระแสแน่นอนอยู่แล้วล่ะ คนเนี่ยเขาจะเริ่มเข้าใจมากขึ้น ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องอะไรต่างๆ ที่ในอนาคตอะค่าใช้จ่ายแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะลดลง เรื่อง cost ตรงนี้เราก็จะปรับตาม cost ตรงนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นกระแสเราก็จะพยายามใช้กระแส อี วี เนี่ยผลักดันไปด้วยในเรื่องของการทำการตลาดควบคู่กันไป แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องรองนะครับ เรื่องหลักของเราก็ยังเป็นเรื่องของคุณภาพสินค้า เรื่องไลฟ์สไตล์ เรื่องของแฟชั่น เรื่องของพวกนี้ต่างๆ เป็นต้นครับ ใน สาม ปีเราจะต้องตั้งเป้าไปอยู่ที่ประมาณ สามพัน คัน อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกับพวก อี วี car นอกจากคุณจะได้ความขับขี่ที่สนุกนะครับ ได้ Product ที่คุณภาพแล้วนะครับ เรื่อง sustainability เนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มที่เขาให้ความสนใจกับกลุ่มนี้มันก็จะตอบโจทย์คุณด้วยเหมือนกัน
เราส่งออกในต่างประเทศไปเกือบ สิบ กว่าตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะครับเราพิสูจน์ได้แล้วว่าเราไปออกงาน Eurobike นะครับที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับต้องบอกว่าเราเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวนะครับที่เป็นไลฟ์สไตล์ e-bike ไปออกนะครับจากประเทศไทยแล้วได้เสียงตอบรับที่ดีมากนะครับจากลูกค้าจากยุโรปก็ดีจากฝั่งอเมริกาก็ดีนะครับเรามีความตั้งใจนะครับที่เราจะสร้างแบรนด์สร้างสินค้าคุณภาพดีๆนะครับไปโชว์สู่เวทีโลก เชื่อว่าผู้ประกอบการไทยทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ครับ